สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีเทคนิคง่ายๆค่ะ แต่ว่าได้ผลดีเลยค่ะ ในการขยายพันธุ์เงินไหลมาด่างขาว มาทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เริ่มจากเราก็ ตัด กิ่งค่ะ จากต้นแม่เลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณยายเตรียมปูนแดงก่อนนะคะเตรียมปูนแดงก่อน เราก็ตัดเดี๋ยวคุณยายตัดกิ่งอันนี้ต้นแม่สวยงามมากเลยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใบด่าง นี่ค่ะอันนี้ นี่ค่ะ ด่างสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะคุณยายให้ดูเลยค่ะแต่ละใบค่ะ ต้นนี้คุณยายรักมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะคุณยายก็จะตัดกิ่งค่ะตัดกิ่งแม่ เดี๋ยวตัดซัก กิ่งนี้ดีไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะคุณยายตัดไปแล้วหลายรอบค่ะต้นนี้ ถ้าตัดอันนี้ก็จะได้กิ่งเดียว คุณยายตัดอันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่านะคะอันนี้จะได้ นี่เลยค่ะ3ใบสวยๆเลยค่ะ นี่ค่ะตัดตรงนี้เลยค่ะเห็นไหมคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ นะคะ ตัดตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าเขาเริ่มยาวแล้วค่ะต้นแม่ นี่ค่ะ ตัดมาเลยค่ะได้3ใบที่สวยงามมากเลยแล้วก็ทาปูนแดงค่ะ ทาปูนแดง ทั้ง กิ่งที่ตัดออกมานะคะ แล้วก็ ที่ต้นแม่ด้วยค่ะ ต้นแม่ด้วย ตัดแค่นี้พอไหมเอ่ย คุณยายตัดอีกสักกิ่งหนึ่งดีไหม เพราะว่าตัดแล้วทั้งทีก็ คือเขาเริ่มยืดยาวนะคะคุณยายก็ ไม่อยากให้สูงเกะกะนะคะตัดอีกสักกิ่งหนึ่งค่ะ เอาตรงนี้แล้วกันค่ะคุณยายผูกเชือกไว้นี่ใช่ไหมคะก็ตัดเนื้อเชือกตรงนี้แล้วกันนะคะอีกสักกิ่งหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็ทาปูนแดงค่ะ ปล่อยให้ปูนแดงแห้งนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ลงปลูกกันนะคะ แต่ว่า วิธีการของคุณยายเนี่ยค่ะ คือ จะไม่ลงปลูกทันทีนะคะแต่ว่าจะมีเทคนิคง่ายๆค่ะที่จะทำให้ รากงอกเร็วมากเลยค่ะ แค่สัปดาห์เดียวเองค่ะแล้วเราก็นำมาลงปลูก รับรองน้อง รอดแน่ๆนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวคุณยายขอเลื่อนนี้ไปนิดนึง พอเราตัดมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คุณยายก็แช่น้ำค่ะ แช่น้ำ โดยการแช่น้ำนั้นคุณยายแช่น้ำเปล่าๆนะคะ แต่ว่า จะต้องตัดรากค่ะ ตัดรากเก่าเนี่ยค่ะ รากอากาศเนี่ยค่ะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ มีรอยดำๆอย่างเงี้ยค่ะ ตัดทิ้งค่ะ ตัดทิ้ง เล็กๆนี่ก็ไม่เอานะคะ ดำๆนี่ไม่เอานะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็แช่น้ำค่ะ แช่น้ำเลย น้ำเปล่าๆค่ะ ไม่ได้เร่งราก ไม่ได้อะไรเลยนะคะ แช่น้ำ นะคะ 1 สัปดาห์ผ่านไปค่ะ คุณยายทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ว่า 1 สัปดาห์ผ่านไป จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า ราก งามมากเลยค่ะ พร้อมลงปลูกเลยค่ะ ปลูกแล้วรับรองว่าน้องรอดทุกใบนะคะ เป็นต้นทุกใบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คุณยายทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็นรากไหมคะ ตอนคุณยายทำก็ตัดราก รากเดิมทิ้งค่ะ รากอากาศเดิมทิ้งนะคะ คุณยายจะออกมาให้ดูค่ะ เดี๋ยวนะคะ ต้องค่อยๆออกแล้วค่ะ เพราะว่ารากเริ่มแน่นแล้วค่ะ เริ่มแน่น นะคะ นี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ 1 สัปดาห์ค่ะ รากออกมายาวเลยค่ะ เป็นรากที่เกิดขึ้นมาที่เราจากการแช่น้ำนะคะ คุณยายก็จะนำลงปลูกเลยค่ะ นี่คือเทคนิคที่คุณยายจะเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะ ว่าเรา จะทำให้ราก นะคะ งอก ยาวๆเพื่อความชัวร์ค่ะ ว่าน้องรอดแน่ๆนะคะ ก็แช่น้ำค่ะ น้ำเปล่าๆเนี่ยค่ะ 1 สัปดาห์ คุณยายก็เปลี่ยนน้ำทุก 2-3 วันนะคะ ก็เปลี่ยนน้ำให้น้องเขา สัปดาห์เดียวเองค่ะ สภาพเป็นแบบนี้แล้วค่ะ พร้อมลงปลูกได้เลย คุณยายก็จะใช้กระถางค่อนข้างใหญ่เลย เพราะว่าจะลงปลูกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่แยกกระถางค่ะ ก็ลองค่ะ ลองก้นกระถางด้วยมะพร้าวสับค่ะ กระถางค่อนข้างใหญ่นะคะ วัสดุปลูกไม่ทราบจะพอไหม ไม่เป็นไร คุณยายมีวัสดุของเก่าเผื่อไว้อยู่ พอเรารองก้นกระถางแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูวัสดุปลูกกันค่ะ ตกลงปูนแดงนี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เรียบร้อยแล้ว เราก็เก็บเลยค่ะ เก็บไว้เรียบร้อย เดี๋ยวคุณยายมีกันมดกันแมลง แล้วก็มีปุ๋ยเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่ม เอาไว้ตรงนี้ข้างล่างก่อนนะคะ จะได้ไม่เกะกะ เอาละค่ะ เรามาดูวัสดุปลูกกันค่ะ วัสดุปลูกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กาบมะพร้าว ขุยมะพร้าวอย่างละ1ส่วนค่ะ แช่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกครึ่งส่วนค่ะ แล้วก็เพอร์ไลท์อีกครึ่งส่วนค่ะ ก็คลุกเคล้าค่ะให้เข้ากัน เดี๋ยวคุณยายขอเอาน้ำใส่เพอร์ไลท์นิดนึงนะคะ เพราะว่าเพอร์ไลท์จะมีฝุ่นค่ะ เอาล่ะค่ะ ใส่น้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เขาชอบความชื้นค่ะ แต่ไม่ชอบน้ำขังนะคะ เพราะนั้นวัสดุปลูกเนี่ย ก็จะต้องรักษาความชื้นได้ดีนะคะ แต่ว่าน้ำไม่ขังค่ะ คุณยายไม่ได้ใช้ดินเลยนะคะ ไม่ได้ใช้ดินเลย ใช้แค่ปุ๋ยมะพร้าว กาบมะพร้าวสับ เพอร์ไลท์ แล้วก็ ปุ๋ยคอก หรือจะเป็น มูลไส้เดือนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าไม่มีปุ๋ยคอก เพอร์ไลท์นี่เวลาใช้ก็ ใส่น้ำซะก่อนนะคะ เพราะว่าฟุ้งค่ะ มีฝุ่นเยอะค่ะ เราต้องใส่น้ำนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา วัสดุปลูกที่เราคลุกเคล้าเนี่ยค่ะ ใส่ค่ะ เดี๋ยวคุณยายขอกันไว้แถบหนึ่งก่อน นะคะ ใส่ได้เลยค่ะ ใส่วัสดุปลูกลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เพิ่มค่ะ เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ด้วย นี่ค่ะ ปุ๋ย3เดือนค่ะ กระถางใหญ่ก็ใส่เยอะนิดนึง แล้วก็กันมดกันแมลงค่ะ คุณยายจะใส่ทุกครั้งเลยนะคะ ที่ปลูก เพราะว่าที่บ้านนี่มดเยอะค่ะ บรรยากาศชื้นค่ะ มดเยอะ แล้วก็เกลี่ยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำน้องเลยค่ะ มาปักเลยค่ะ ปักเลย เดี๋ยวคุณยายแยกก่อน พันกันเลยค่ะ รากนะคะ ก็ทำหลุมค่ะ มือทำหลุมค่ะ แล้วก็ใส่น้องลงไปค่ะ คุณยายไม่ได้วางกึ่งกลางนะคะ เพราะว่าจะปลูกทั้งหมดนี้ในกระถางเดียวกันก็รอบๆกระถางเลยค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยเติมนะคะวัสดุปลูก เราใส่น้องก่อนนะคะ รากเยอะมากเลยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นแน่ๆนะคะ แล้วคุณยายไม่อบนะคะ ไม่ต้องใส่ถุงอบนะคะ เดี๋ยวเรารดน้ำแล้วก็วางไว้ที่ร่มรำไรได้เลยค่ะ คุณยายไม่อบนะคะ ยายชอบปลูกแบบตามธรรมชาติค่ะ ไม่ต้องอบค่ะ เดี๋ยวอันนี้ยาวไปนิดนึง เดี๋ยวคุณยายตัดออกซะหน่อยนะคะ ยาวไปนิดนึง โอ้ แต่ต้นน้องเตี้ยค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องตัดก็ได้ นี่ค่ะ มันเกะกะรากอ่ะ ปึ๊บ นิดนึง น้องอยู่ตรงนี้แล้วกัน น้องน้อย ใบเล็ก นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วกันนะน้อง เดี๋ยวค่อยเติมวัสดุปลูกนะจ๊ะ อันต่อไปค่ะ อันต่อไปนี่ก็ตัดซะหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยนะคะ กิ่งเมื่อกี้นี้คุณยายลืมทาปูนแดงนิดนึงค่ะ นิดนึง เอาให้ปลอดภัยไว้ก่อน กิ่งไหนตัดเราทาปูนแดง นี่ค่ะ ตัดข้างนี้ค่ะ งั้นก็วางไว้ก่อนนะคะ กิ่งนี้ตัดอีกสักหน่อยนึง ทาปูนแดงหน่อยค่ะ เดี๋ยวไหนไม่ต้องทาปูนแดงเอาลงก่อนเลย อันนี้ไม่ต้องทาปูนแดง อันนี้ตัดดีกว่าค่ะ ก็ทาปูนแดงค่ะ สองกิ่งนี้ไม่ตัดลงก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวปูนแดงคุณยายเก็บก่อนโอเคนะคะ สองกิ่งนี้ใช่ไหมคะ โอ้ กิ่งนี้กิ่งยอดค่ะ กิ่งยอด ตอนคุณยายตัดออกมาเป็นยอดค่ะ น้องก็แทงใบแล้วค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ทาปูนแดงใส่ได้เลย เอามือคุยๆนะคะ ทำเป็นหลุม แล้วก็วางน้องลงไปค่ะ แล้วก็กลบค่ะ กลบ กบด้วยวัสดุปลูก นะคะ สองกิ่งที่ทาปูนแดงเรามาลงตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ว่างนะคะ ว่าง หนึ่งที่แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งที่พอดีเลยค่ะ ลงหมดในกระถางเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวพอน้องโตก็จะเป็นพุ่มเลยค่ะ เป็นพุ่มสวย สวยทันทีเลยค่ะ อันนี้ก็เอาวัสดุปลูกเพิ่มเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยกดใหม่นะคะ เดี๋ยวค่อยกดใหม่ วางตำแหน่งก่อนนะคะ วางตำแหน่งก่อน เอาละ เหลือสองกิ่งค่ะ สองกิ่งลงตรงนี้ดีกว่านะคะ สักกิ่งหนึ่ง สักกิ่งหนึ่ง จัดระเบียบนิดนึง วัสดุปลูกใส่ค่ะ โอ้ อันนี้กำลังแทงยอดใหม่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ค่ะ แทงยอดนะคะ แทงยอดใหม่เห็นไหมคะ ยาวเลยค่ะ อีกต้นนึงค่ะ ต้นสุดท้ายแล้วค่ะ คุณยายวางตรงไหนดีเอ่ย อันนี้รากยาวไปนิดนึงค่ะ คุณยายตัดออกนิดนึงแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันจะขึ้นมาข้างบนนะคะ ไม่ใช่อะไร มันจะไม่ลงไปในดิน ตรงไหนดีที่มีที่ว่าง ตรงนี้เต็มแล้ว ตรงนี้เบียดอีกนิดนึง อ่ะ เบียดกับน้องนี่แล้วกันนิดนึง นะคะ นี่ค่ะ วางลงไปค่ะ แล้วก็ทีนี้เราเติมวัสดุปลูกแล้วค่ะ นี่กิ่งที่ตัดทิ้งเลยนะคะ รากที่ตัดทิ้งเลยนะคะ เติมวัสดุปลูกแล้วค่ะ แล้วก็กดวัสดุปลูกนะคะ ให้พออยู่ตัวค่ะ เพราะน้องมีรากแล้วค่ะ แต่ว่าริมริมเนี่ยค่ะ ริมริมนี่กดแน่นๆค่ะ วัสดุปลูกก็ จะได้ แน่น นะคะ เวลารดน้ำ น้องก็จะได้ มั่นคงค่ะ เพราะถ้าต้นไม้เนี่ยโยกไปโยกมาเนี่ยน้องจะไม่โตค่ะ ต้องให้น้องมั่นคงค่ะ เสร็จแล้วเราก็เติมได้แล้วค่ะวัสดุปลูก วัสดุปลูก ให้ สมดุลเสมอเสมอกันค่ะ เอามือเกี่ยเข้าไปข้างในด้วยนะคะ ข้างในข้างใน เดี๋ยวจะมีเฉพาะริมริมนะคะ เดี๋ยวข้างในวัสดุปลูกจะ พร่องนะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไปในในด้วยค่ะ ใจเย็นๆนะคะ น้องมีรากแล้วค่ะ ใจเย็นๆค่ะ รุนแรงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้องบอบช้ำ ฟื้นตัวช้า ถ้าเราทำเบาๆนะคะ แป๊บเดียวค่ะน้องโตเลยค่ะ พอน้อง ไม่บอบช้ำนะคะ ปรับตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณยาย รดน้ำค่ะ รดน้ำ พอรดน้ำเสร็จก็วางไว้ที่ร่มลำไร แล้วไม่ต้องรดน้ำทุกวันนะคะ ดูวัสดุปลูก พอเริ่มแห้ง อย่าให้แห้งนะคะ เริ่มค่ะ เริ่มไม่ชื้นนะคะ เราก็ รดน้ำค่ะ เพราะถ้ารดบ่อยๆนะคะ รดเยอะเกินไป น้องเป็นใบด่างใช่ไหมคะ ใบน้องก็จะช้ำน้ำค่ะ ช้ำน้ำได้ วัสดุปลูกคุณยายกลัวไม่พอ เพราะกระถางใหญ่ ผลปรากฏว่า พอดิบพอดีเลยค่ะ เสียดายใช้ให้หมดเลยค่ะ โอเค ทีนี้ก็รดน้ำแล้วค่ะ รดน้ำแล้ว นะคะ รดครั้งแรกนี่รดให้ชุ่มค่ะ ให้ออกก้นกระถางเลยค่ะ รดครั้งแรก นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอไปวางที่ร่มลำไรใช่ไหมคะ ทีนี้ก็อย่างที่คุณยายบอกไม่ต้องรดทุกวันค่ะ ดูเวลาหน้าวัสดุปลูกเริ่มแห้งแล้วค่ะ ค่อยรด นี่ค่ะ คุณยายให้ดูค่ะ เห็นไหมคะ น้ำออกมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ เพราะว่าวัสดุปลูกนี่ร่วนซุยมากเลยค่ะ เขาชอบแค่ความชื้นนะคะ ไม่ได้ชอบน้ำขัง ไม่ได้ชอบแฉะนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณยายยกขึ้นมา เปรียบเทียบกับต้นแม่ให้ดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณยายก็เอาไปรดน้ำต้นอื่นนะคะ น้ำที่ไหลออกมาเนี่ยค่ะ รดต้นอื่นได้ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ เงินไหลมาด่างขาว โชว์ชมหน้านิดนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นแม่นะคะ ต้นแม่ส่วนนี้ต้นลูก นี่ค่ะ ต้นลูกที่เราทำขึ้นมาใหม่นะคะ ปักใหม่ โดยเทคนิคของคุณยายก็คือตัดจากต้นแม่ใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำ แค่1สัปดาห์เองค่ะ รากที่เราตัดสั้นๆนี่ค่ะ ยาวที่สามารถที่